เดือนแปด บุญเข้าพรรษา การเข้าพรรษาเป็นกิจของภิกษุสามเณรที่จะต้องอยู่เป็นประจำในตลอด3 เดือน กำหนดเอาตั้งแต่วันแรม1 ค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้น15 ค่ำเดือน11 ถ้ามิให้ภิกษุสามเณรไปพักแรมคืนที่อื่น ในพิธีจะมีการทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารแด่ภิกษุสามเณร มีการฟังธรรมเทศนา ชาวบ้านจะหล่อเทียนขนาดใหญ่ถวายเป็นพระพุทธบูชา และเก็บไว้ตลอดพรรษา การทำเทียนถวาย มีความเชื่อแต่โบราณว่า หากใครทำเทียนถวายวัด เมื่อเกิดชาติใหม่ ผู้นั้นจะได้เสวยสุข หากมิได้ขึ้นสวรรค์ แต่เกิดบนโลกมนุษย์ ผู้นั้นจะมีความเฉลียวฉลาด มีสติปัญญา ไหวพริบเป็นเลิศ ประดุจแสงเทียนอันสว่างไสว